ถ้าบ่เข้าลูกพิษนี่ชนะนะครับ เทพพรพรหมชนะ หลวงพ่ออ๊อดพันล้าน น้ำเงินยังยกพายอยู่ ออกมาแล้วครับ เทพพรพรหมกับหลวงพ่ออ๊อดพันล้านนะครับ เทพพรพรหมนำอยู่นะครับตอนนี้ หลวงพ่ออ๊อดพันล้าน ตามอยู่หนึ่งช่วงเรือ ถ้าบ่เข้าลูกพิษนี่ชนะนะครับ เทพพรพรหมชนะ หลวงพ่ออ๊อดพันล้าน